ไร่หนึ่งนี่ก็สิ30กระสอบแบบนี้ครับ พยายามลดพวกเคมีนะครับปุ๋ยเคมีหรือหยังต่างๆนะใช้แบบธรรมชาติแบบนี้ครับ10 20 30จังซี่แหละเป็นระยะจังซี่ก็สวยแล้วล่ะ โอ้ภารกิจเบาๆมื้อนี้ <laughs> เบาๆ ตรงนี้ก็10สอบนี่เรียงกัน ไปตรงกลางนี่อีก10สอบไปริมพุ่นอีก10สอบเนี่ยสายสีให้เนี่ยเข้าไป โอ้โหภารกิจเบาๆมื้อนี้ เอาไว้สำหรับใส่ถ้านับว่าเฮาได้จักอันแล้วพับไว้ คนไหน กอกแต่มื้อเช้านี่บ่เนี่ยโอ้ก็ได้ไว้แต่ว่าหนึ่ง ได้เป็นร้อยกระสอบเลยเว้ย แม่นบ่ โอ้ เอาไปบำรุงดินบำรุงนา
ใส่สองอย่าง
ใส่แกลบใส่หยังอีกบ่เนี่ย ใส่ขี้หมูอีกบ่
ใส่ขี้หมูมาอีกร้อยส้อบ
โอ ขี้หมูแห้งๆอะนะ
นี่กวาง
ไปสั่งมา100 กระสอบ
มัน สอบร้อยสอบ เอามา
โอ้เนี่ยครับแกลบตัวนี้ประโยชน์ที่มันขาย เพราะว่าเพิ่นเอามาเฮ็ดเนี่ยเป็นปุ๋ยเป็น ของบำรุงดินเฮ็ดไร่เฮ็ดนา นาข้าว โอ้ใส่ลักษณะนี้นะครับ หน้าเพิ่นมาดันขึ้นใหม่แล้วนี่ เพราะฉะนั้นเพิ่นต้องบำรุงดินจักหน่อยเอา แกลบมาใส่แล้วก็ เอาขี้หมูมาใส่อีกพร้อมว่าซั่นเพิ่นว่า ก็อยู่ประมาณสัก เนี่ยไร่หนึ่งนี่ก็สิ30กระสอบแบบนี้ฮะ นี่ครับ เพิ่นสิพยายามลดพวก เคมีนะครับปุ๋ยเคมีหรือหยังต่างๆนะ ยาฆ่าอิหยังต่างๆล่ะครับ ใช้แบบธรรมชาติแบบนี้ครับ วันนี้พระเอกเรารับภารกิจเบาๆสบายๆ เอาที่ก็นี่ก็ได้แบบว่าถ้ามัน10 20 30จังซี่แหละเป็นระยะจังซี่ก็สวยแล้วล่ะ ประมาณ120อ่ะ4ไร่เนี่ย หน้ามี4แปลงเนี่ย120กระสอบเนี่ย 5 โมงพอดีเป๊ะครับ ตอนนี้ โอ้โห ได้ประมาณจัก 73 สอบ แล้วก็เหลืออีกอยู่หั่น 72 สอบ มื้อนึงสิจบภารกิจ <laughs> พระเอก โอ้ คันแทแต่ละคันมันภูเขา เดี๋ยวนี้เฮาเสร็จนี่เรียบร้อย อันนั้นเรียบร้อย แล้วไปไฮ่ที่ 3 นั่นครับนะ แปลงที่ 3 นั่น เราต้องจบสี่แปลงนะครับ ตอนนี้ได้แค่สองแปลง เดี๋ยวมื้ออื่นมาอีกสองแปลงครับผม นี่พระเอกเฮา โอ้ 5 โมงพอดีครับ อากาศเย็นๆ ซ้ำมื้อนี้ เราต้องรีบไปอาบน้ำแล้วครับ มันหนาว <laughs> ไปครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ BL Channel นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม